ระหว่างตอนนี้นะฮะในการพักสนาม สิบ นาทีนะครับ เราจะมาย่ำสนามกันนะฮะเพื่อทำการปรับสภาพสนามให้พร้อมกับการแข่งขันในชักก้าต่อไปนะครับ ริกกี้ครับสวัสดีครับ สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
วันนี้แต่งตัวเต็มยศมากเลย
เต็มยศเลยอ่ะ ก็เขาบอกว่าเป็นธีม twenties ก็ต้องบอกว่าเต็มแบบนี้ค่ะ
twenties คืออะไรฮะ คืออายุหรืออะไรฮะ
<laughs> อายุด้วย
<laughs>
ที่ใจหยุดไว้ตั้งแค่นั้นละค่ะ
โอเค
แต่ว่าคือเอ่อถ้าเกิดเป็นยุค สองสิบ เนี่ย ผู้หญิงก็จะแต่งสไตล์เนี้ยค่ะคือผมก็จะแบบไม่ใช่ยาวปล่อยสลวย
ครับ เออ นี่ตัดผมหรือว่าเอามัน
ม้วนไปค่ะใช่ค่ะ
ม้วนมันเข้าไปให้มันดูเป็นบ๊อบ
ใช่ก็เป็น styling ของวันนี้นะคะ เรามีทั้งบอกว่า
ครับ
โอ้โห มาช่วยสารพัดทำให้ลุคนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้
ชุดที่นิกกี้ใส่ตอนนี้นี่คือชุดตัวเองหรือชุดของเขาอะ
อ๋อเป็นชุดที่พี่สไตลิสต์เตรียมมาให้ คือชุดแบบนี้เนี่ยเป็นแบบยุคนั้นจริงๆ คือมันจะปล่อยแบบ loose loose สบายๆ แบบเนี้ยค่ะ
โอเค
อืม
โห ตอนแรกนึกว่าถ้าเป็นชุดตัวเองนี่วันนี้อาจจะได้แบบรางวัลใน best dress นะเพราะแบบดูดูดูแบบดูแบบเขาเรียกอะไรเหลืองอลามมันดูแบบเออเพราะว่ามันดูเงา
<laughs> อ๋อเหรอคะโอ้ เรื่องอลามเลยใช่ไหมคะ
มันดูวิ้งวิ้งมากเลยไง
อืม
อย่างงานในวันนี้เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้พี่พีเคบอกว่าตรงนี้เขาแบบมาหาคู่กันมันจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็คือเขาบอกสมัยก่อนเนี่ยแหละมันเป็นวิธีการที่ทำให้คนได้มาเจอกันเพราะว่าคือระหว่างที่เรามาเชียร์เกมแล้วนะคะ
ครับ
พักครึ่งก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมเอามาดูว่าเอ้ยใครแบบว่าแต่งตัวดีเราอยากเข้าไปคุยกับใครคนไหนแบบว่าถูกชะตาอะไรอย่างงี้
ครับ แต่มันมีเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นเองนะ
สิบห้านาที
เอาสิบห้านาที
เออ
เออแบบมันก็เร็วเนอะ
ใช่ก็เดี๋ยวเขาไปคุยกันต่อนอกเกมไง
อ๋อเรา mingle ตรงนี้เสร็จปั๊บเราก็ไปต่อข้างในอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาอยู่ในนี้เนี่ยต้องเดินหาคู่นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะหาคู่ได้ หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าเผอิญพ่อของภรรยาผมอยู่ในสนามนี้เหมือนกันนะฮะ
ความรู้สึกเหมือนอยู่ลอนดอนเลยอะเหมือนมาก
ปลีครับ เหมือนมากแต่ว่าโอ้โหแต่งตัวแบบ สวยมาก จริงๆควรอยู่ใน dance floor นะ แต่งตัวแบบนี้ฮะ
No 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 dance floor เราก็จะแต่งอีกแบบหนึ่งแต่วันนี้ตั้งใจเลย
ครับ
เพราะเขาบอกว่าถ้ามางานนี้เนี่ย Polo King's Cup ครั้งนี้ต้องแกสบี้อย่างแท้จริง
อ่า
พอบอกว่าแกสบี้อย่างแท้จริงทำยังไงอะเราไม่เคยมีเลย แล้วไม่เคยแต่งครั้งแรกในชีวิต
ครับ
คนก็ส่งมาในไลน์แล้วก็เปิดดูว่า
เป็นรูปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ผมต้องเป็นทรงอะไร
อ่า
และจะต้องใส่เครื่องประดับอะไร แกสบี้ขาดไม่ได้คือมุก
ครับ
ขาดไม่ได้เลยนะคะ และผมทรงนี้แหละ เราเอานี้เลยคุณคะคุณทำไม่ได้ทรงนี้เลย น่าจะเข้าไม่เข้าไม่เป็นไร
เป็นแบบลอนๆลอนๆอย่างนี้เลยนะฮะ
ประมาณนี้เลยคือต้องจับงี้เลย สมัยเนี้ย เวลาเราไดผมเนี่ย เราไม่ต้องเข้าเครื่องอบเลยใช่ไหมแต่ทรงนี้ไม่เข้าเครื่องอบ
ครับ
<laughs> อยู่ไม่ได้ค่ะ ต้องทนทรมานอยู่ในเครื่องอบ ยี่สิบห้า นาทีแต่ยอมค่ะ เพราะว่าสวยค่ะ
ถามจริงว่าทั้งหมดนี่ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
สองชั่วโมงครึ่งค่ะ
สองชั่วโมงครึ่งแต่งตัวแต่งหน้าทำผมเนี่ยเหรอครับ
ทุกอย่างค่ะรีต้องบอกก่อนว่าของรีนี่เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เพราะชุดนี้เป็นชุดเก่าค่ะเป็นของ
ยังไงฮะ อ๋อ
ดี เค เอ็น วาย
อ๋อนี่มีอยู่แล้วด้วย
เท่านี้
ครับ
แล้วไปต่อเอาค่ะ เดี๋ยวงานนี้เสร็จจะไปดึงออกค่ะ
อ๋อ แล้วให้มันเป็นวิงวิงวิงอุ้ย mix and match ที่ดีมากเลยครับ
<laughs> ใช่ ใช่
และตอนนี้นะครับอยู่ในชักก้าที่ ห้า แล้วนะครับ และที่สำคัญคือตอนนี้คะแนนของ King Power นะครับนำไปแล้ว หกต่อ สี่ วันนี้นี่เมื่อสักครู่นี้มีเสียวนะ มีลุ้นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย King Power ถือเป็นแชมป์เจ็ดสมัยนะครับ นี่เป็นครั้งที่ แปด และหลายคนก็คิดว่า King Power น่าจะชนะแน่ๆ และตอนนี้เขากลับมานำเหมือนเดิมแล้วนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห แต่งตัวแบบแกสบี้มากสวยมากเหมือนได้เห็นในแบบในหนังเลยครับ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับในแต่ละชุด
ในบัตรอะนะคะเขาจะบอกว่า nineteen twenty
ครับ
เราก็เข้าไป search Google ดูว่า nineteen twenty นี่เขาแต่งกันยังไง
อ่า
อ่า
คือผู้ช่วยคือศาสตราจารย์ Google
เหมือนกันเหมือนกันผมก็ต้อง Google มาเหมือนกัน ต้องต้องเช็คนิดนึง
ต้องเน็กนิดนึงนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วหลุดธีมอ่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ฮะใช่
ก็ต้องมาแล้วบอกอ่าโอเคนะเออเราแต่งตัวสไตล์นี้นะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอก
เพราะตอนแรกผมเคยเข้าใจว่า ยี่สิบ กับ สามสิบ เนี่ยยี่สิบ
อืม
สามสิบ น่าจะใกล้กัน
ไอการ
ไม่ใกล้
แต่ว่าจริงๆไม่นะ
ไม่นะ
มันมันต้องทำการบ้านไม่งั้นเดี๋ยวมันพลาดได้
ใช่
ก็จะออกมาเป็นแบบนี้
เราต้องเป็น flappers เขาเรียก flappers
flapper มันก็ต้องเต้นแบบอย่างนี้ด้วยป่ะฮะอ่า
อ่า
อ่าอ่าอ่า แสดงว่าซ้อมใช่ไหมฮะ ต้องเต้นยังไงนะฮะลองลองฮะ
flap
อ่า
อ่า เห็นไหมแต่พวกเราทำการบ้านมาจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างชุดนี่คือมีอยู่แล้วหรือว่ายังไงครับ
อ๋ออันอันนี้มีอยู่แล้วค่ะ
สมัยก่อนต้องมี hair piece
ใช่
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าจริงๆ
ใช่ ใช่อันนี้อันนี้
จริงๆ มันต้องมีหมวกแบบแบบที่มันพับๆลงมา
อ่าใช่
อ่าปิดปิด
ตีบๆอะไร
เออ
ปิดอย่างนี้นึงอ่า
อย่างเงี้ยเออปิดๆอย่างเงี้ยไม่มีก็เลยก็เลยไปคว้าขนนกมา
ฮะ ครับ
เออแล้วก็แปลงกายเป็นนกอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับครับได้ได้อยู่ครับได้ครับสวยอยู่แล้วก็ที่สำคัญนี่
ยังได้อยู่ใช่ไหมคะ
signature อีกอย่างหนึ่งคือมุก
มุก
อ่าใช่ค่ะมุกเราก็ต้องมุกนะคะ
เรามาขายมุกก่อนนี้
อ่าใช่แล้วของก็คือเขาต้องทำผมแบบ
ใช่ไหม
เขาต้องทำผมสวอน
อ่าเป็นลอนๆหน่อยอ่า
ใช่
สวอนหน่อยอ่าผมสั้นผมบ๊อบ
สวอน นิดนึงค่ะ
อยากจะถามว่าแต่ละท่านนี่ใช้เวลาแต่งตัวนานไหมครับ
ไม่นานละค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็เตรียมชุดแล้วเผอิญมีพวกนี้อยู่แล้ว ปกติแล้วเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นยุคนี้อยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยสะสมของพวกนี้อยู่แล้วค่ะ
ดีนะมีงานแบบนี้ทำให้เราแบบได้แต่งตัวในสไตล์แบบนี้เพราะบางครั้งอ่ะเราไปที่อื่นแต่งตัวไปเอ็มโพเรียม
อืม
พารากอนชุดแบบนี้มันก็จะดูเยอะไปหน่อย
อืม
แต่พอวันนี้เราแบบได้ได้ได้มาเจอทุกคนแต่งตัวเหมือนกันก็เออ
อ๋อ เออ
feel like home
หรืออะไรโค <laughs> ตายแล้วจะว่าเราแก่เลยไงเนี่ย
<laughs> ใช่ไหมฮะ ไม่ผมด้วยเหมือนกันเพราะว่าถ้าไปอยู่ที่อื่นเขาจะหาว่าเฮ้ยแต่งตัวเยอะไปปะเนี่ยแต่พออยู่นี่เอออาจจะน้อยไปซะด้วยซ้ำ
แน
ความจริงนี่ก็นึกว่าเยอะแล้วนะพอ
่
ฮะ
เดินเข้ามารู้สึกว่ารู้สึกว่า
ใช่ไหม
เออ
เฉยๆไม่เยอะเท่าไหร่เออ
ตอนอยู่รถนี่คือแบบเฮ้ยแบบรู้สึกแบบ
อยู่ในรถรู้สึกเยอะไปแล้วนะ
เออ คำตอบ
ฮะ
เออบอกว่าเฮ้ยสร้อยนี่มันเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยอพอลงรถมาอุ้ยสบายใจฉันไม่ได้เยอะเลย
ฮะ และตอนนี้นะครับก็ได้ทราบถึงผลแล้วนะครับ ซึ่งผู้ชนะของเราก็คือ King Power นำไปนะครับด้วย หกต่อ สี่ นะครับในทั้งหมด ห้า ชักก้าด้วยกัน วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นงานที่สนุกและมีสีสันมากๆนะเพราะแต่ละคนเนี่ยแต่งตัวแบบสวยแล้วก็จัดเต็มอย่างยิ่งนะครับ และตอนนี้แหละครับเจ๊รู้แล้วว่าใคร จะได้รางวัล Best Dress Award ไปนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเห็นคนหลากหลายแต่งตัวจัดเต็มและสวยดูเท่มาก ๆ เลยนะครับ และตอนนี้เขาจะมาแจกรางวัลแล้วนะครับกับ Best Dress Award คุณสุภาพสตรีนะครับจะมีทั้งหมด สาม รางวัลด้วยกันสำหรับคุณสุภาพบุรุษนะครับสองรางวัลครับ แต่นอกจากนี้นะฮะยังมีรางวัล Best Pony ด้วยครับ ก็ต้องมาดูนะฮะว่า Best Pony หรือ Pony ที่หน้าตาควรจะเป็นเนี่ยต้องเป็นยังไงในค่ำคืนนี้นะครับ และตอนนี้นะฮะถึงคิวแล้วนะครับที่ผู้ชนะเลิศของเรานะครับจะขึ้นรับรางวัลนะครับนั่นคือ King Power เองนะฮะเป็นผู้ชนะอีกรอบหนึ่งนะฮะถือว่าเป็นแชมป์แปดสมัยแล้วนะครับสำหรับ
นี่แหละค่ะก็คือแชมเปี้ยนของเรานั่นเองนะคะจากทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ค่ะ
King Power และตอนนี้นะฮะถึงคิวแล้วนะครับที่จะมอบรางวัลให้กับ Best Pony นะฮะซึ่ง Best Pony Award นะครับจะถูกมอบนะครับผม
โอเค you guys
ผ่านจาก
ถ้าพร้อมต้องบอกนะครับ
กรรมการนะครับที่บินตรงมาจากประเทศอังกฤษนะฮะ
ผู้ดูแลม้าถ้าพร้อมแล้วบอกนะฮะส่งซิกนะครับ
ดูทรงเขาสิฮะ นี่เหรอที่เรียกว่า pony
อย่ามองพี่
โอ้โห ตัวใหญ่ดูบึกบึนมากเลยนะครับ และนี่นะครับคือขั้นตอนในการมอบรางวัลให้กับ Best Pony Award นะครับก็คือจะมอบผ้าคลุมนะครับ
กับการมอบรางวัลนะคะโดยมิสเตอร์
ให้กับม้า
Chris Block นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็น
ซึ่งมิสเตอร์คริส
Chief Operation Officer นะคะจาก Lancaster Club ประเทศอังกฤษค่ะ
บล็อกนะฮะก็คือเป็น Chief
พี่พี่สื่อมวลชนเขาใช้แฟลชหน่อยนะครับ
Officer นะครับที่บินตรงมาจาก
นิดนึงนะฮะ
ประเทศอังกฤษนะครับที่จะมามอบรางวัลนี้ให้กับม้าตัวนี้นะครับซึ่งถือเป็นม้าที่สวยที่สุดในค่ำคืนนี้เลยนะครับดู
ขอช็อต Well, I guess we try to get the picture we can, you guys,
นะฮะ ลองดูรูปทรงเขานะครับผมก็เพิ่งมีโอกาสได้เห็นเหมือนกันว่าเฮ้ย
if you can. อ่ะขอช็อตนึงนะครับช็อตสวยๆนะครับ
ม้าที่สวยๆ
เป็นการถ่ายภาพของหัวหน้านะคะเจ้าของ Best Pony Award นะคะพร้อมกับ
ที่สง่างามคือ ต้อง มีรูปทรงแบบนี้นะครับ
ถ่ายตรงไหนได้ครับ
มิสเตอร์ Chris Block นะคะ
แต่ตอนแรก ผมเข้าใจนะว่า Best Pony คือ
ช็อตไหน
จาก
Pony น่าจะเป็นแบบ
สวยครับเชิญตรงไหนฮะ
Lancaster Club ประเทศอังกฤษ
ตัวเล็กกว่านี้หน่อย แต่ที่ไหนได้โห Pony ของเขานี่ตัวใหญ่รูปทรงดูดีมากเลยนะครับดูหล่อจริงๆ
ตรงนั้นแหละครับ
ผอมแกรนหุ่นดีมากครับ ส่วนตอนนี้นะฮะมาถึงเวลาของ Best Dress แล้วล่ะซึ่งแต่ละคนเนี่ยตั้งใจมากจะตีโจทย์ให้แตกนะว่า nineteen twenties คืออะไรนะครับ ลองดูแล้วกันนะฮะว่าสิ่งที่คณะกรรมการมองเห็นนะครับจากแขกผู้มีเกียรติที่แต่งตัวมาเต็มๆเนี่ยสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุด ควรจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ได้แก่คุณรีดรพีพันธ์เหลืองอารามรัตน์ครับผม
และผู้ได้รับรางวัลแรกของเรานะฮะกับ Best Dress Award นะครับก็คือคุณหลีดนั่นเองนะครับ
รางวัลต่อไปค่ะ เป็นรางวัล Best Stylish นั่นเองนะคะ หรือว่าผู้ที่แต่งกายได้มีสไตล์ที่สุดในงานในวันนี้ค่ะ
เนื่องจากว่าวันนี้นะครับคุณสุภาพสตรีแต่ละท่านแต่งตัวสวยและจัดเต็มจริงๆนะครับดังนั้นเขามีอีกรางวัลหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับนั่นคือรางวัล most memorable นะครับ รางวัลแรกนะครับคือรางวัลของ
Dashing นะคะ
พลตำรวจเอกสันนะครับซึ่งได้รับรางวัล most dashing award นะครับสำหรับคุณสุภาพบุรุษนะครับ และอีกหนึ่งรางวัลนะครับนี่คือรางวัลของพี่นีโน่นั่นเองนะครับ Most Dashing Award นะฮะสำหรับคุณสุภาพบุรุษ
ปิดท้ายการ
และพี่นีโน่ก็แต่งตัวมาได้ได้เข้ากับยุคจริงๆนะฮะ
ทั้งหมดห้ารางวัลค่ะ
เน้นเรื่องรายละเอียดเน้นเรื่องของ detail สุดยอดครับ คุณแชมป์ครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะได้เป็นอะไรนะ Most Stylish ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
Best Dress ที่มีไม่กี่คนผู้หญิงนี่แต่ละคนนี่เขาแบบแต่งตัวจัดเต็มมากแต่ไม่มีใครสู้เธอได้เลยอะ
จริงเหรอ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกไงบ้างถามหน่อยดีกว่า
เอ่อก็รู้สึกจริงๆแล้วจริงๆแล้วเพื่อนชวนมาใช่ไหมคะเอ่อคุณลุงก็ตั้งใจคือเขาชวนมาแล้วแล้วก็ตั้งใจแต่งเต็มที่แหละแต่ไม่กะว่ามาแต่งแบบว่าคือมาสนุกสนุกมาปาร์ตี้อะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่าจะได้รางวัลอะไร
เพราะปกติก็เป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วไงพอวันนี้ก็แบบมีโอกาสก็เลยเอามาแต่ทุกอย่างคือถูกต้องหมดนะถ้าเป็นแกสบี้ก็คือโอเค hairpiece มี checklist มีอย่างงี้ฮะ
ค่ะ
มุก
ค่ะ
มี
มี fur
แต่ fur เนี่ยสิ คือ fur
นึกว่าหน้าหนาวอยู่นิดนึงวันนี้อากาศไม่ร้อนมากก็ยังโอเคค่ะ
fur นี่เป็น fur ขโมยซีนเลยนะ ปกติ
ถ้าไม่มี fur ก็หมด
ปกติของมันนี้มีอยู่แล้ว
ค่ะมีอยู่แล้ว
ครับแล้ววันนี้พอได้ได้ยินคอนเซปต์ของปี ยี่สิบ เนี่ย หนึ่งเก้าสองศูนย์ รู้สึกไงบ้างอะครับ
จริงๆแล้วเป็นยุคที่ชอบที่สุดนะคะเพราะว่าจริงๆมันเป็นยุคแห่งทุกคนจัดเต็มแล้วก็ปาร์ตี้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเป็นยุคที่เป็นยุคที่ชอบมากอยู่แล้วแล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้ได้เป็นธีมวันนี้
ครับ
รู้สึกเป็นตัวเอง
ครับ แล้วรู้สึกไงบ้างปกติเวลาแชมป์ไปไปที่อื่นเนี่ยจะแบบแต่งตัวเยอะกว่าคนอื่นไงแต่พอวันนี้เดินเข้ามาในงานนี้เออทุกคนแบบเยอะเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
ค่ะวันนี้ทุกคนสวยหมดเลยค่ะจริงๆแล้วทุกคนควรจะได้รางวัลหมดเลย
ครับ ก่อนอื่นนะฮะต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับสมาคมขี่ม้าโปโลแห่งประเทศไทยนะครับที่จัดงานดีๆนี้ให้กับเราให้เราได้มาชมการแข่งขันโปโลกับ Thailand Polo King's Cup ครั้งที่ แปด ในปี สองพันสิบสาม นี้นะครับและก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับทีม King Power ที่ชนะนะฮะเป็นตัวแทนของคนไทยไปแข่งในรอบถัดไปนะครับกับทั่วโลกเลยซึ่งแน่นอนนะครับว่าทีม King Power เป็นทีมที่แข็งแรงอยู่แล้วตอนนี้ถือเป็นแชมป์แปดสมัยแล้วนะครับเอาละครับส่วนปีหน้าจะเป็นไงนั้นต้องคอยตามนะครับและผมรายการตะลุยปาร์ตี้ต้องขอบคุณอย่างยิ่งนะครับที่ทาง King Power เชิญเรามาร่วมงานที่พิเศษจริงๆเป็นงานที่ Exclusive อลังการนะครับและผมก็เข้าใจด้วยนะฮะว่าแต่ละคนที่เขาเชิญมาเนี่ยเขาได้สกรีนแล้วและเราดีใจมากนะฮะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับพวกเขานะครับในวันนี้ ก็ท้ายที่สุดนะฮะก็หมดหน้าที่ผมท็อปหน้าเสร็จแล้วนะครับหวังว่าจะเจอผมได้ใหม่ในคราวหน้าลองดูแล้วกันนะฮะว่าผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปปาร์ตี้ที่ไหนส่วนวันนี้ผมขอหรูเลิศอลังการก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Falling in love again, never wanted to. What am I to do? I can't help it. Love's always been my game, play it how I may. I was made that way.